กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงนะคะพี่น้องจ๋า คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า วันนี้นะคะ แอดมินจะมาสรุปในแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมสามนอยนะคะพี่น้องจ๋าแอดมินก็ เสียใจมากเลยนะคะลุ้นลุ้นมากเลยจนถึงนอยปกติ แต่แอดมินก็เจาะไม่เข้านะคะวันนี้นะคะ สามหนึ่งนะคะก็หลุดไปนะคะมาแต่ตัววิ่งหนึ่งนะคะ สองหนึ่งก็หลุดไปนะคะมาแต่ตัววิ่งสองดูพี่น้องสองหนึ่ง สี่แปดนี้ก็หลุดไปนะคะต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ ก็หลุดเจาะไปนะคะเจาะไปก็ไม่เข้าสี่หกสี่แปดไม่เอามาเอาสี่เก้าชอบเหลือเกินเก้าไม่เข้าเลยนะคะพี่น้อง ตัววิ่งมานะคะ เก้าสามก็หลุดไปนะคะพี่น้องจ๋า สองเจ็ดก็หลุดไปนะคะเจ็ดเจ็ดก็หลุดไปสรุปก็คือ วันนี้หลุดนะคะสูตรมัดรวมสามนอยนะคะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะพี่น้องจ๋า มาแต่ตัววิ่งอย่างเดียวนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมวันนี้กันเลยจ้า วันที่สิบเก้า เดือน ห้าปีหกสิบสี่นะคะ แนวทางฮานอยนะคะ ฮานอย สูตร มัด รวม สามนอยนะคะ เข้ามาแล้วหลายงวดนะคะพี่น้องจ๋าสูตรนี้ไม่ค่อยหลุดนะคะแต่เพิ่งจะมาหลุดแค่วันนี้นะคะอ๋อหลุดเมื่อวานนะคะพี่น้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ไม่หลุดนะคะวันนี้ไม่หลุดนะคะ วันนี้ก็เด่นห้าต้องมาให้ได้นะคะ เด่นห้านะคะเด่นห้าเด่นหนึ่งนะคะ เด่นวิ่ง เรามาเจาะห้ากันนะคะ จะเป็นห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าห้า แล้วก็ห้าเก้านะคะ เรามาเจาะหนึ่งกันนะคะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า แล้วก็หนึ่งเก้านะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋าตัวที่ชอบนะคะจะเป็นหนึ่งเก้า ห้าเก้า ห้าห้า หนึ่งสอง แล้วก็ห้าศูนย์ ห้าสองนะคะ เรามาทวนอีกรอบหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าเด่นห้าก็จะมีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าห้า ห้าเก้านะคะ ตัวที่ชอบก็จะมีห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าห้า ห้าเก้านะคะ ส่วนเด่นหนึ่งนะคะจะเป็นหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเก้านะคะ ตัวที่ชอบนะคะจะเป็นหนึ่งสอง หนึ่งห้า แล้วก็หนึ่งเก้านะคะพี่น้องจ๋าเรามาตีตารางกำลังวันกันนะคะแปด ศูนย์ สอง สาม สำหรับสายวิ่งนะคะจะเป็นแปดศูนย์สามสองนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะจดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋าอย่าลืมไปกลับนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆน้อยๆฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสาวโซ่พารวย channel นะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า